อ่ะก็ขอกราบสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ อยู่กับผมนะครับในกะเพราหมูกรอบพิเศษไข่ดาวนะครับ วันนี้หมูกรอบนะครับไม่ใช่หมูสับ อ่ะนะครับ วันนี้เราก็มาอยู่กันในเกมอ่า Bullet Angel นะครับ เป็นเกมที่เปิดเข้ามาใหม่ในวันนี้นะครับ ตอน สิบโมงสิบนาทีนะครับ ผมก็ ตื่นมาตอน สิบโมงสามสิบนะครับ ได้ลองเล่นนิดๆหน่อยๆแล้วนะครับ ก็ถือว่าตัวเกมออกมาผมทำว่าผมว่าทำออกมา สนุกพอสมควรนะ นะครับ น่าจะมีหลายคนชอบเลยนะครับรับประกัน นะครับ อ่าทางด้านเกมนะครับ มีตัวโหมดเข้ามาทั้งหมด น่าจะประมาณสักอ่า หนึ่งสองสามสี่ห้า นะครับ น่าจะประมาณห้าโหมดนะครับนะ เป็นโหมด Deathmatch นะครับ Armless อันนี้ไม่รู้คืออะไรนะครับ โหมดนี้ผมยังไม่ได้ลองเล่นนะ โหมด Bomb นะครับ ก็คือโหมดวางระเบิดที่เรารู้จักกันในเกม เอ ฟ พี เอส ทั่วไปนะครับ แล้วก็โหมด Ghost นะครับ อ้อแล้วก็มีโหมดมัมมี่ด้วยนะครับนะ original ที่ทุกคนชอบเลยนะครับ ใครเล่นเกม X-shot นะครับ แล้วไม่รู้จักตัวโหมดมัมมี่นะครับ ถือว่าเชยเลยนะครับ เกมเปิดตัวเข้ามานะครับ ถือว่ามีของแจกพอสมควรนะครับ แล้วก็ในราคาของจากที่ผมลองคำนวณนะครับ ถือว่าไม่แพงนะ นะครับ แต่ถ้าบวกชุดแบบเวอร์เลยนะครับ ก็คงจะมีราคาพอสมควรนะครับ อ่ะนะครับอย่ารีรอเลยนะครับ เดี๋ยววันนี้เราจะไปลองเล่นในโหมดมัมมี่นะครับ โหมดมัมมี่นะครับค่อนข้างจะ สนุกพอสมควรนะนะครับ แล้วก็มัมมี่เนี่ยนะครับ จากที่เราเคยเล่นกันในสมัยเล่นในคอมนะครับ มันตายยากมากนะครับ แต่ว่าโหมดนี้นะครับ ในมือถือนะครับ มัมมี่ถือว่าตายไม่ยากนะ นะครับ นี่นะครับ นับเวลารอสองหนึ่งนะครับ อ๋อลืมบอกไปนะครับว่าเกมนี้นะครับ อ่าทำออกมาดีนะครับ มีระบบ gyroscope ด้วยนะ ตอนแรกผมก็คิดอยู่ เอ๊ะมันจะมีโหมด gyroscope หรือเปล่า ปรากฏว่ามีจริงๆนะฮะ นี่ครับตายยากมากเลยมัมมี่ ทำไมตัวนี้ตายยากจังอะ โหมดอื่นนะครับมัมมี่ล่าคนนะครับ อันนี้คนล่ามัมมี่นะครับโหมดนี้นะ <laughs> เรือระวังเพื่อนๆ โอ้กระสุนหมด แย่ละ อุ๊ยอุ๊ยอ้าวเวรกรรม โดนมัมมี่ตะปบเขาให้แล้ว นี่นะครับจะมีให้เลือกอยู่สามโหมดนะครับผมรู้สึกว่าฟาโรห์นี่จะโกงนะ นะครับ มีเพิ่มความเร็วในการเคลื่อนที่ด้วยนะครับ เราต้องไล่ไล่ล่านะครับ ลงไปแล้วอ้วน อ้าวหายไปไหนละ อยู่ข้างล่าง เฮ้ย ตอนเขากลายเป็นฮีโร่นี่รู้สึกจะฆ่ายากมากเลยนะครับ ถือมีดจะวิ่งอ่าถือมีดจะวิ่งเร็วขึ้นนะครับ พยายามหาที่ยึดไว้ก่อนนะครับ
Mummy hero detected.
สวยแล้ว เห็นไหมครับ สังเกตดูว่าจะคนไล่มัมมี่นะ ไม่ใช่มัมมี่ไล่คนนะ เรียบร้อยมัมมี่ โดนไล่เละเลยนะครับ เจไปซีโน สวยแล้วนะครับ เฮ้ย อย่า กระสุนหมด เปลี่ยนปืนนะครับ
You have promoted.
สกายเป็นฮีโร่แล้วนะครับ
Nope. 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 Nope.
แรงมากนะครับ
Nope. Nope.
ตายยากโคตรนะฮะ เพราะ นี่นะครับ อย่างที่บอกนะครับ โหมดมัมมี่ในเกมนี้นะครับ ตอนนี้นะ รู้สึกว่า มัมมี่นี่จะไม่ได้ได้เปรียบจนน่าเกลียดนะครับ ประเภทเหมือนตอนอยู่ในคอมนะครับ ยิงไม่ตายนะ
<laughs>
มีปุ่มสลับด้วยนะครับ ปุ่มสลับด่วนนะครับ สลับปืนด่วน
Mummy hero detected.
เห็นแวบๆชิบหายแล้ว อย่า ให้ตามหลังมา มีไหม ไม่มี เกือบไปแล้วนะครับ อ้วน อ้วนอย่าอ้วน อ๋อโดนตบ นะครับ เป็นฟาโลโกงสุดแล้ว ตายยากตายเย็นเหลือเกิน มาแล้ว อ่ะเพื่อนเข้าไปดิ ฟาดเขาให้หนึ่งที ผมคาดหวังอยู่นะครับ ว่ามาเล่นโทรศัพท์เราจะไม่เจอเพศมัมมี่บางคนนะ
กำลังเห็น
มัมมี่ชนะแล้ว พอแล้วครับ หาที่ยึดของตัวเองให้ดีที่สุดเลยนะครับ <laughs> ตัวมัมมี่นะครับ พยายามอยู่เป็นชีอยู่เอาชีวิตรอดได้ถึงคนสุดท้ายนะครับ โดยที่ไม่โดนมัมมี่ตบก่อนนะ
Mummy hero detected.
เห็นไหมครับ ตายง่ายมากนะมัมมี่ เออ สวยละ โดดไม่ถึง หากระสุนเพิ่มกันนะครับ อ้าวเพื่อนเก็บไปแล้ว ไปได้หมด อ๋อลืมบอกนะครับเกมนี้มีระบบเปิดไมค์ด้วยนะ นะครับมีปลดมีระบบเปิดไมค์กับเพื่อนร่วมทีมด้วยนะครับ ไปไหนแล้วมัมมี่ อ้าวเห็นจะแบบเมื่อกี้ไปไหนแล้ว รู้สึกจะขึ้นไปหาเพื่อนแล้วนะครับ สวยละ อ๋อ โดนลม <laughs> แล้วฉันเลือกอะไรได้ไหมอ้าว ไปแล้วหมดละ มีฮีโร่อยู่นะครับ อืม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  โดนละสองทีโอ้โหเสียดายนะครับ ปลดล็อกปลดโกดแล้วเหรอ นี่นะ อ้าวสนุกแล้วสิ ปลดล็อกโหมดโกดแล้วนะครับ เดี๋ยวผมจะพาเพื่อนๆลองไปเล่นดูนะครับ
Let's do this.
นี่นะครับโหมดโกด ถ้าสมมติเรา ไม่เคลื่อนไหวนะครับจะทำ เราจะไม่หยุดล่องหนนะแต่ถ้าเราเมื่อไหร่ที่เราขยับนะครับโหมดนี้นะครับเราจะเป็นฝ่าย เราจะเห็นเขาจะเห็นเงาลางๆนะ โหมดนี้เกม X-shot มันสนุกตรงนี้แหละครับ อ้าวเวรกรรม
Destroy the target.
ว่าอยากจะเล่นเป็นฝ่าย คนซะหน่อยนะครับ
Go, go, go!
แต่ว่า มันสนุกที่ตรงนี้แหละครับ รอนะครับรอจังหวะเผลอนะ ได้ ซี โฟร์ แล้วนะครับ วางดีกว่านะครับ วางไง อ๋อ ต้องกดค้างนะครับ
Bomb has been planted.
รอนะครับ ถ้ามีคนมาแก้เราต้องจัดการได้นะครับ พยายามอย่าขึ้นที่เยอะนะครับ เวลาเป็นโกสนะฮะเฝ้าได้เลยนะครับ
Mission success.
สวยเพื่อนชนะแล้วนะครับ
Destroy the targets. Let's do this.
ผมเป็นคนถือ ซี โฟร์ นะครับ รอบนี้ เพื่อนจะป้วนเปี้ยนแถวนี้นะ
Nope.
หลบนะครับ มา ซี โฟร์ เดี๋ยวนะครับ อ้าว ซี โฟร์ อยู่กับใคร เดี๋ยว ซี โฟร์ ไม่ได้อยู่กับผมนี่อย่านี่นะครับ มีระบบกั้นหายใจด้วยนะครับ
Nope.
มันเป็นคนเอาสไนมารู้ไหมเพื่อน
Nope. Nope. Nope.
อุ้ย ฟันไม่ตาย
Bomb has been planted.
Nope.
หลบนะครับ ไม่เห็นหรอก ไม่เห็นหรอกเพื่อน ถ้าเห็นนายยิงไปนานแล้ว
Nope. Nope.
เอ้ย อย่า แอบนะครับ เพื่อนมาไปละ โอ้โห เพื่อน เพื่อนเอาดิ โอ้โห เพื่อน <laughs> แก้ได้ไหมแก้ได้ไหมแก้ได้ไหมงงงงงงแก้ไงงงไม่ทันนะครับ เราเป็นฝ่ายชนะนะครับ
Mission success.
โอเคเดี๋ยวผมจะพาเพื่อนๆเข้าไปดูในระบบอ่าแฟชั่นนะครับ ของทางเกมนี้นะฮะ ได้นะครับจะเป็นแพ็กเกจนะครับ อ่าจะเป็นการสุ่ม นะครับเป็นแพ็กเกจด้วยก็มีนะฮะ เห็นไหมครับนี่แพ็กเกจนะครับ อ่าคร่าวๆมานี้นะครับ นี่นะครับแพ็กเกจ ที่มีนะครับชุดแฟชั่นก็มีนะ นี่นะฮะ ประมาณนี้เลยนะครับ สำหรับร้อยเพชรนี่ที่ผมรู้สึกว่าจะประมาณ ยี่สิบเก้าบาทนะครับถือว่าแพงไหมผมว่าไม่ค่อยแพงนะ นะครับ สำหรับเวอร์ชันสมัยคอมนะ คอมนี่ส่วนมากก็จะเอาเป็นแบบชุดไม่ถาวรไงนะครับเมื่อก่อนนะ ส่วนนี้คือระบบอ่าระบบสุ่มกล่องนะครับ ผมรู้สึกว่า เกมนี้ผมไม่แน่ใจนะว่าทำออกมาเป็นยังไงนะนะครับแต่ว่า ตอนที่ผมลองสุ่มดูเล่นๆนะครับผมสุ่ม สิบกล่องเนี่ยนะครับจะได้ชุดได้จะได้ปืนหนึ่งกระบอกนะครับ ซึ่งปืนปืนเนี่ยผมรู้สึกว่าจะมีความแตกต่างกันนะครับนิดหน่อยนะครับไม่ถือว่าเยอะนะแต่ว่านิดหน่อยนะครับ โอเค ถ้าสมมติเพื่อนๆชอบกันนะครับก็ลองไปลองโหลดมาเล่นดูนะครับ สำหรับตัวผมผมถือว่าทำออกมาไม่แย่นะนะครับ สำหรับ X-shot นะผมถือว่าทำออกมาไม่แย่นะครับ คือได้อารมณ์อยู่นะครับได้อารมณ์เก่าอยู่นะครับ ก็ถ้าเพื่อนๆชอบลองไปโหลดมาเล่นดูแล้วกันนะครับ สำหรับวันนี้นะครับผมขอตัวลาไปก่อนนะครับคร่าวๆประมาณนี้นะฮะ ไว้เจอกันโอกาสหน้านะครับ